โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เราก็จะมารีวิวไดโนเสาร์กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นไดโนเสาร์ที่เพิ่งทำการจบลีกมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยโชคดีมากๆนะ ที่ผมมีเจ้าตัวนี้ค้างเอาไว้อยู่หนึ่งตัวนะครับซึ่งมันเป็นตัวฟรีที่ได้มาเนาะแต่ตอนนี้คือผมปลดล็อกแล้วแต่ว่า อ่ายังไม่ได้ฟักไข่ตัวที่เหลือนะถ้าเกิดอัพเลเวลเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาทำคลิปอ่าทำอัปเกรดให้ดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือเจ้า Albertosaurus นั่นเอง เอ๊นี่ อ่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะเรียกมันว่า T-Rex ดำนะครับผมเป็น T-Rex สีดำนะเพราะรูปทรงของมันเนี่ยก็คือ มันเป็นมันมันคือ T-Rex เลยเห็นไหม แต่ว่าแค่เป็นตัวสีดำอ่ะเออไม่ต้องมีลายอะไรมากมายเลยแค่เป็น T-Rex ตัวสีดำแล้วก็มีเหมือนมีเขามีหงอนขึ้นมาตรงลูกตานิดนึงนะเห็นไหมเออ เป็นไดโนเสาร์ที่ผมรู้สึกว่ามันโดนใจผมที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์ทั้งหมดในเกม Jurassic World The Game เลย ผมชอบดีไซน์มันนะที่มันดูแบบเป็นสีดำๆดูลึกลับอะไรแบบเนี้ย และที่ผมชอบอีกอย่างเลยก็คือคือความดุดันของเจ้า Albertosaurus นะครับผม ที่ตรงปากอ่าตรงปากของมันอ่ะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันเหมือนมีรอยเลือดอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เหมือนมันเพิ่งไปกินตัวอะไรมาแบบมีรอยคราบเลือดติดอยู่ที่ปากของมันอยู่ตลอดเวลา มันจะเสริมความน่ากลัวไปอีกอะตัวสีดำแล้วก็มีรอยเลือดติดที่ปากเนี่ยทำให้เจ้า Albertosaurus เนี่ยเป็นหนึ่งในดีไซน์ไดโนเสาร์ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากที่สุดในเกมนี้เลย อ่าปกตินะครับเวลาผมรีวิวผมให้คะแนนเนี่ยผมจะให้เต็มสิบใช่ไหมแต่สำหรับตัวเนี่ยผมให้เกินเลย ผมให้ร้อยคะแนนเต็มเลยสำหรับเจ้า Albertosaurus นะเป็นไดโนเสาร์ที่ ดีไซน์สวยมากสำหรับผมนะครับอ่าไม่ต้องมีลวดลายอะไรเยอะแยะครับ แค่มีสีดำนะครับผมแล้วก็มีคราบเลือดติดที่ปากนี่คือ บอกเลยว่าถูกใจผมจัดสยองขวัญจัดๆเลยนะสำหรับเจ้า Alberto นะ ส่วนค่าพลังเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่เลเวลสิบนะครับผมสำหรับเจ้า Albertosaurus นะครับผมที่เลเวลสิบเนี่ยเขาจะมีเลือดอยู่ทั้งหมดนะครับผมมีเลือดอยู่หกร้อยยี่สิบหกหน่วยและ damage อยู่ที่สองร้อยหกสิบห้าหน่วยนะครับผมก็จัดได้ว่าอยู่ในระดับกลางๆนะตีไม่ได้แรงมากไม่ได้เบาเกินครับเลือดก็อยู่ประมาณกลางๆไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปแล้วก็ที่เลเวลสิบนะครับผมจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยแล้วก็มี damage อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม หน่วยนะครับผม ค่าพลังเนี่ยมันคล้ายๆแอบตัวกับ T-Rex Gen หนึ่งเลยนะแล้วก็ที่เลเวลนี้ครับผมเลเวลสามสิบนะจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับแล้วมี damage อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด หน่วยนะ ส่วนเรื่องดีไซน์นี่คือยังไม่สามารถปลดล็อกได้แล้วก็ยังไม่เห็นนะครับผมและที่เลเวลสุดท้ายครับเลเวลสี่สิบนะครับเจ้า Albertosaurus เนี่ยจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หน่วยและมี damage สูงถึง เก้าร้อยสามสิบห้า หน่วยเลยนะ เป็นตัวละครที่ค่าพลังที่จัดได้ว่าสมดุลแบบจัดๆเลยนะครับและเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นหนึ่งในตัวสำคัญนะครับผมที่ใช้ในเรื่องของการเอามานะครับผมให้บิดนะเป็นไดโนเสาร์ rare ม่วงวิบวับสุดแกร่งนะครับอย่างเจ้า Scorpius Rex นั่นเองนะครับผม Scorpius Rex เนี่ยก็เป็นไดโนเสาร์ที่โผล่มาใน ซีรีส์ Netflix ในของ Camp Cretaceous นะครับผมเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดตัวแรกนะครับผมที่ถูกทดลองเอาไว้แต่ว่าเป็นการทดลองที่ผิดพลาดนะรูปร่างของมันนั้นบิดเบี้ยวเกินกว่าที่จะมาแสดงนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่จัดได้ว่าสยองขวัญมากๆในซีรีส์นะครับผมลองไปหาดูกันได้นะแล้วมาในเกมนี้ก็เป็นตัวละครม่วงวิบวับที่มีค่าพลังจัดได้ว่าค่อนข้างโหดมากๆนะสำหรับเจ้า Scorpion Rex นะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาเจ้า Albertosaurus นะครับผมมาลุยกันนะในโหมด พี วี พี โอเคครับผมแล้วแมตช์นี้นะเหมือนเกิดมาเพื่อเจ้าอาเบอร์โตเลยครับเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยหยิบกินพืชนะครับผมมาถึงสามตัวกันเลยทีเดียวเชียวแต่ว่าเราเนี่ยมีเจ้าเครื่องบกเครื่องน้ำที่เป็นตัวแท้งอยู่นะเพราะฉะนั้นเราหายห่วงได้ระดับหนึ่งครับเราชนะแน่นอนตอนนี้ถ้าเราไม่เล่นแบบว่าผิดพลาดประการใดนะ โอเค ฝั่งตรงข้ามนี่เก็บแต้มนะครับผมอ่ะกันแต้มนะครับผมยังไม่ได้เก็บนะแต่ว่าเราเนี่ยเก็บแต้มก็เดี๋ยวผมอาจจะเอาเจ้านกเนี่ยมาตายก่อนนะเพราะว่านกเนี่ยแพ้ทางนะครับผมนี่แต่ว่านกแพ้ทาง damage ก็ยังสูงอยู่แฮะ โอเคอาจจะเก็บนกเอาไว้ครับแต่ว่าครึ่งบกครึ่งน้ำเรานี่ร่วงไปแล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวเราจัดเจ้านกออกมาก่อนเลยแล้วกันและก็ทำการบล็อกแบบนี้ โอเค ถ้าเขาตีเข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่ตายนะเลือดเราห้าห้าห้าฝั่งตรงข้ามสี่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  โอเค แต่เขายังไม่ตีครับผมถ้าเขายังไม่ตีแบบนี้เนี่ยผมก็จะทำการ นี่ครับชาร์จแต้มไปเลยเอาแปดแต้มครับ เดี๋ยวให้อาเบอร์โตซอรัสเราลุยนะ ตรงข้ามมีห้าแต้มจะอัดมาห้าแต้มเลยหรือไม่ฮะ ยังไงครับยังไงครับ ก็มีการลังเลอยู่นิดหน่อยตอนนี้แล้วตีมาสี่แต้มครับผม อือหือร่วงฮะ โอเคครึ่งบกครึ่งน้ำเราครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาเจ้าอาเบอร์โตซอรัสนะครับผมลงมาเลยครับผมชนะทางนะ damage อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบแปดนะเกือบสี่ร้อยมาแล้วแล้วกันประมาณนี้ อ่ะกันสักสามแล้วเก็บหนึ่งนะครับผมเพื่อทำการใช้หนึ่งแต้มเนี่ยสลับตัวไปแล้วก็ชาร์จนะครับผมสี่แต้มใน turn หน้า มา โอเค ดีไซน์เท่มากนะครับผม ฝั่งตรงข้ามตีมาแค่หนึ่งครับ โอเคไม่เป็นไร มาครับเดี๋ยวเราเก็บเจ้าอาเบอร์โตก่อนครับอาเบอร์โตเราไว้ปิดฉากนะ นี่ครับผมเอาเจ้าครึ่งบกครึ่งน้ำมานะ นี่ครับแล้วก็เก็บชาร์จแบบนี้นี่แล้วฝั่งตรงข้ามนะโอ้โหแบบนี้เขาตีเจ็ดแต้มเลยหรือเปล่าถ้าเขาตีเจ็ดแต้มเนี่ย คือบกครึ่งน้ำเราน่าจะตุยคู่เลยนะครับ ก็เป็นการใช้ท่า ulti ปิดฉากนะ ยังไงครับดูซิเจ็ดแต้มไหมแต่ก็น่าจะเจ็ดนะ เอ้ยแล้วเขาตีแค่หกว่ะ อีหยังวะอย่างนี้เราก็ไม่ตายดิ ถ้าไม่ตายแบบนี้เราก็ นี่ผมสลับมาเป็นเจ้าอาเบอร์โตอีกครั้งนึงครับผมรอบนี้เจ้าอาเบอร์โตเราเนี่ยผมเก็บหมดแน่นอนฮะ มา เดินเข้าไปงับเรียบร้อยกระเด็นไป นะครับฝั่งตรงข้ามนี่เป็นไดโนเสาร์แบบว่าทรงคล้ายๆกันหมดเลยนะ ยังไงครับจะเอายังไงต่อ แล้วอัดมาเนี่ยผมสามแต้มเข้าสองอือหือไม่ขนามือพี่เลยน้อง เรียบร้อยครับแบบนี้จัด ultimate ติดฉากไปฮะ เจ็ดแต้มตึงๆไม่มีกันครับ นี่คำรามหนึ่งทีและมับพอให้ครับอืม เรียบร้อยครับโดนไปหกพันฮะ แล้วก็เป็นชัยชนะของเจ้าอาร์เบอร์โตซอรัสครับผม โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าอาร์เบอร์โตซอรัสเนี่ยผมไดโนเสาร์กินเนื้อพันธุ์ Legend Gen สองนะครับผมที่จัดได้ว่า อ่าแข็งแกร่งสุดๆนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมทำขึ้นเลเวลสามสิบแน่นอนนะสำหรับเจ้าอาร์เบอร์โตนะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลยนะนี่ครับผมมาดู reaction ตอนอ้อนกันซะหน่อยนะครับสำหรับเจ้าอาร์เบอร์โตครับ นี่ โอเคมีน้ำลายกระเด็นด้วยเมื่อกี้ มาคำรามโชว์ไปหนึ่งทีแล้วก่อนไปคลิป มับมับ นี่สำหรับเจ้าอาร์เบอร์โตซอรัสนะครับผม โอเคผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมใครที่ได้เจ้าอาร์เบอร์โตมาแล้วในลีกล่าสุดเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะหรือใครนะครับผมที่ปั้นไดโนเสาร์ตัวนี้ในสวนอยู่นะครับผมก็ลองมารีวิวกันได้นะความรู้สึกของทุกคนนะเป็นยังไงสำหรับเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย